สวัสดีจ้า มาพบกับสาวอุ้ยจ้าพี่น้องจ้าแดดแดด แดดอิหลี สาวอุ้ยสิพาเอาควายแม่ลูกอ่อนไปล่ามจ้า ตอนนี้ก็บ่ายสามครึ่งละ อาวุธพร้อม ค้อนตอกหลักควาย <laughs> เน็บขีดตะแลไปพอ เจ้ายักษ์หน่อยก็ฮ้อนหลายแล้วเดี๋ยวสิพาไปเล่นน้ำก่อน ค่อยเสียไปล่าม อู้จ้ะ โอ้ยฮ้อน หน้าไหม ตอนนี้สาวอุ้ยก็มาฮอดเจ้ายักษ์น้อยแล้ว เสียงเศร้าพี่น้อง ฮ้อน ฟังเสียงควายน้อยเศร้า แลบลิ้นสแลดกระแลดเลยพุ่นน่ะ เพิ่นฮ้อนหลายโอ้ยมาขอดิเนี่ยมาขอ ไปแม่พาไปลงน้ำ เดี๋ยวพาไปลงน้ำเราไปกินหญ้า มาเด้อมาเด้อยักษ์เอ้ย ยักษ์ยักษ์ มื้อนี้สิขออนุญาตเอาไปลงสระหญ้าจ้ะค่ำละ บ่ายสามกว่าแดดแห้งเริ่มจะบดแล้วล่ะวะ เห็นกับนางรู้เลยได้เนี่ยว่าจะเลยเดินลงน้ำนี่ พูดนะ อ่าอันดับแรกเอาเด็กเปียกซะก่อน พูดนะ สปาผิวสปาผิวอื้อ ยับลงไปยับลงไปถอย ถอยยับลงไปดู ยับลงไปยับลงไปพาลูกลงไปเลยน้ำ ยับลงยับลง ยับลงไปพูด อื้อ สิบขีดลมอัดหูกัน ถึกใจบอกยักหน่อยแล้วบ่นี้ เอามาลามกินหญ้า เบิ่งเจ้ายักษ์น้อยกำลังสิหัดกินหญ้า สิดื้อไง เย็นสบายแล้วเพิ่นได้เล่นน้ำ หญ้าหลายจ้ะ โอ้หาห่มนั่งก่อน หญ้าหลายเกิดอยู่พี่น้องมุมนี่ บ่ได้มาลามจากเทื่อมุมนี่หญ้าหลายหลาย อยู่อั่น ค่อยหน่อยจะคราวหนึ่ง โอ้ อ้อยเพิ่นก็งามงามเนาะ ฮ้อนฮ้อนฮ้อน กำลังอยากหัดอยากเล็มกินหญ้าจ้านั่น ผมดื้อ ผมเป็นตาฮัก มาพี่น้องมื้อนี้กะ สิรับพี่น้องไปก่อนอุตสาวอุ้ยฮ้อนฮ้อน ฮ้อนหลายจ้า เขาห่มเหรอแต่มันแห้งฮ้อนลมก็บ่ปานใดมื้อนี้